สวัสดีครับ ผมชื่อเนนนะคะ วันนี้ผมจะมาสอนเพลงบ้านแดงขาวกันนะครับ แสงสาส่องเรืองรอง เพียงได้มอง ภาพนั้นตรึงใจ งดงามและยิ่งใหญ่ ดังเป็นแดนทิพย์วิมาน คล้ายดังเทพเสกสรร เป็นเหมือนดังแดนเทพธิดา บ้านเราเป็นทุกสิ่ง พักพิงอุ่นใจทุกครา นี่คือท่อนที่ 1 นะครับ บ้านเราสุขเปี่ยมล้น อัสสัมธน รวมทุกดวงใจ รักจากทุกหัวใจ พาเราเดินพร้อมกัน ปลิวปลิวโบกไสว ธงขาวแดงตอกย้ำสัญญา ให้เราร่วมฟันฝ่า บ้านนั้น อัสสัมชัญธนบุรี นี่คือท่อนที่ 2 นะครับ ท่อนต่อไปคือท่อนที่ 3 นะครับ เวลาแม้นานเท่าใด ถึงแม้จะห่างไกล เพียงคิดถึงบ้านครั้งใด ก็สุขใจเสมอ บ้านสีแดงและขาว มีเรื่องราวให้จดและจำ รักจากทุก รักผูกพันดวงใจ บ้านนั้นอัสสัมธนบุรี ซ้ำอีกรอบนะครับ เวลาแม้นานเท่าใด ถึงแม้จะห่างไกล เพียงคิดถึงบ้านครั้งใด ก็สุขใจเสมอ บ้านสีแดงและขาว มีเรื่องราวให้จดและจำ รักผูกพันดวงใจ บ้านนั้นอัสสัมธนบุรี รักผูกพันดวงใจ บ้านนั้นอัสสัมชัญธนบุรี บ้านแดงขาว บ้านเรานั้นอัสสัมชัญธนบุรี ซ้ำกันอีกสองรอบนะครับ บ้านแดงขาวบ้านเรานั้น อัสสัมชัญธนบุรี บ้านแดงขาวบ้านเรานั้น อัสสัมชัญธนบุรี จบแล้วนะครับ ขอบคุณครับ